เอาแล้วผมก็กลับมาอีกครั้งนะผมกับ Resident Evil Village DLC Shadow of Rose แบบเกมเก่า Replay นะครับผมก็อย่างที่บอกไว้ครับผมแบงค์นุทรานสเลเตอร์ก็ได้ทำพากย์ไทย ภาคหลักไปแล้ว แล้วก็ภาคนี้ด้วยนะครับผมก็คือ Shadow of Rose เงาของ Rose นั่นเองนะครับผม ก็ เป็นการเสียเวลาครับผมก็โหลดก็ลุยกันเลยดีกว่านะ เพราะว่าเขาทำพากย์ไทยนี้ด้วยนะครับผม เรื่อง donate ไว้ทีหลังนะครับ เอ๊ะ มา เกมใหม่เลยครับผมเป็นการเสียเวลานะครับ มาถ่ายเหมือนเดิม มาฟังพากย์ไทยกันดีกว่า
หวัดดีเค โทษทีมาสาย
ไม่เป็นไร ฉันก็ชมนกชมไม้อยู่
คุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกฉันนี่ หวังว่าจะไม่ใช่เรื่องที่คริสอยากให้ฉันเข้าทีมหรอกนะ เพราะฉัน บอกไปแล้วว่าฉันไม่เอาด้วยหรอก ก็เห็นอยู่ว่าเขาผลักดันคุณกับลูกทีมหน่วยฮาววูฟยังไง เพราะงั้นไม่ดีกว่า
ไม่ใช่เรื่องนั้น มันเป็นเรื่องของเธอ
ฉันเหรอ
ฉัน เป็นห่วงเธอนะ แล้ว ที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง
ถามจริง อยากคุยกับฉันเรื่องนั้นเหรอ
เด็กไม่ดีพวกนั้นยัง วุ่นวายอยู่ไหม
พวกนั้นเห็นฉันเป็นตัวประหลาดอยู่ไหมงั้นเหรอ
เฮ้ย มองหน้าฉัน เธอไม่ใช่ตัวประหลาด
เป็นสิ คุณก็รู้ว่าฉันเป็น เพราะงั้นฉันถึงอยู่ห่างทุกๆคนที่โรงเรียนเอาไว้ ถ้าพวกเขารู้ว่าฉันเป็นอะไรแล้วก็
งั้น เธอไม่มีเพื่อนให้คุยเลย อย่างนั้นเหรอ
คุยเหรอ เรื่องอะไรอะ วิธีการเป็นคนธรรมดาเหรอหรือวิธีการเป็นสัตว์ประหลาดน่ากลัว แต่นี่ ไม่เป็นไรหรอก ฉันยังไม่เคยฆ่าพวกเขาสักคน
สมมุติว่ามีทางที่จะ กำจัดพลังของเธอได้แหละ
ฉันจะรีบกำจัดมันทันทีเลย
เอาละงั้น ฉันมีบางอย่างจะให้เธอดู
ผมไม่ได้เปลี่ยนชุดด้วย <laughs> เป็นชุดนี้เลยอะ
คงรู้เรื่องมิแรนดากับมิลแทไมซีดอยู่แล้วแหละนะว่าเธอหมกมุ่นวิจัยมันและยังใช้มันทดลองกับมนุษย์ยังไง
กับฉันไง
ใช่แล้ว แต่ที่เธอไม่รู้คือเมื่อเร็วๆนี้เราค้นพบงานวิจัยของเธอ ดูเหมือนเธอจะค้นพบคริสตัลชำระล้าง มันช่วยกำจัดมิลแทไมซีดออกจากร่างเจ้าของได้
คริสตัลชำระล้าง
ถ้าเราได้มันมาแล้วก็อาจจะช่วยบรรเทาหรือกำจัดพลังของเธอออกไปได้
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่แต่บันทึกมันไม่สมบูรณ์ ยังไงก็เถอะ ฉันพอจะรู้ว่าเราจะหางานวิจัยส่วนที่เหลือได้ที่ไหน
<laughs> งั้นลุยเลยไปหามันที่ไหนเหรอ
ในนั้น
อะไรนะ
ส่วนหนึ่งของเมกะไมซิสมันดูดกลืนและเก็บความทรงจำของคนที่ตายใกล้ๆมันรวมถึงมิแรนดาและทุกสิ่งที่เธอรู้ ถ้าเธอเข้าไปยังจิตใจของมันก็อาจจะไขปริศนาเรื่องคริสตัลชำระล้างได้
หมายความว่ายังไงเข้าไปในจิตใจของมัน
โอเคเธอต้อง เชื่อม ต่อ จิตใต้สำนึก จะทำให้เธอเข้าถึง ข้อมูลข้างในนั้นได้
นั่นมันบ้าไปแล้วคุณบ้าไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่โรสแต่มันปลอดภัย แค่คิดซะว่าไปเดินเล่นในความทรงจำของคนอื่น
คุณคิดว่ามันจะได้ผลเหรอ
ลองดูก็ไม่เสียหายนี่ มีอะไรต้องเสียอย่างนั้นเหรอ
แล้วฉันจะทำได้ยังไงอะ
ก็ <laughs> ฉันก็ไม่รู้นะพยายามเข้าถึงมัน แล้วดูว่าจะเป็นยังไง
โอเค ได้ เอาไงก็เอา
พูดซะยาวเลยว่ะ แต่ชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยอะผมเล่น
พระเจ้ายายโรสนี่เพี้ยนชะมัด
ใช่ยายนั่นดูเหมือนเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นหน้าขนลุก
อย่าเข้ามาใกล้เรานะอย่าตัวประหลาดอยากเป็นเพื่อนกับคนแบบเธอ
เธอผิดปกติแน่
อะไรไม่รู้อยู่ในมือเธอ
ๆเงียบนะ ยายนั่นดูเหมือนเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น หน้าขนลุก
รู้ไหมว่าเด็กคนนั้นทรงพลังแค่ไหน
อะไรไม่รู้อยู่ในมือเธอ
เธอผิดปกติแน่ๆใช่ผิดปกติแน่ๆ
พลังของเธอช่างวิเศษ
เงียบสักที ฉันยังอยู่ที่นี่เหรอ เคล่ะ เค คุณอยู่ไหนอะเค นี่มัน ผิดปกติ
อุ้ยแปลภาษาไทยด้วยว่ะ บอกแล้วเขาสุดจริงๆเว้ยนั่นน่ะดูป้ายสิครับทางออกอ่ะดูดิเห็นป่าวะเนี่ยเห็นป่ะทางออกดู <laughs> ดู จะต้องผมปรับเสียงที่เพิ่มขึ้นดีกว่าวะ ปรับเสียงเพิ่มขึ้นดีกว่านะเพราะว่ามันเบาเกินไปอ่ะ ระดับเสียงใช่ไหม เป็น7แล้วกัน โอเคแค่นี้ พอเลย เพราะมันเบาเกินไปว่ะ โอ้ชุดนี้ผมไม่ได้เปลี่ยน <laughs> เป็นชุดนี้แล้วกันเนาะถือซะว่าเป็นความแตกต่างครับผมตอนเล่นครั้งแรกก็ผมจะเล่นชุดธรรมดาไงพอพากย์ไทยก็เป็นชุดสีดำเนี่ย มันเข้ากันเหลือเกินนะ โอ้นี่การใช้การแปลแบบอันนี้แล้วอะย้อนหลังแล้วอะ นี่จะแปลจะเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะกว่าเดิมครับ น่าจะไปเทียบของไอ้คราวที่แล้วได้นะที่ผมเล่นไว้อะ โอเคไป ผมจะเล่นถึงอ๋อตรงนั้นผมรู้แล้วตรงไหน
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย
ค่อยดังขึ้นหน่อยว่ะ โอเคไป ไปลุยกันต่อครับ จำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างเนาะ อ๋อตรงนี้เดี๋ยวอาจจะแปลดีขึ้นนะครับตรงนี้ ไหนวะนี่ไง แปลดีขึ้นหน่อยนึง ละมั้งไม่รู้อ่ะ <laughs> ไป โอ้โหไป ผมจะสุดคงแค่ ผมจะสุดตรงแค่นั้นเหมือนเดิมนะ ที่ว่าเจอไมเคิลเป็นครั้งแรกที่ปราสาทดิมิเทสมั้งผมบอกแค่นั้นแหละ เอาละโอ้โห เฮ้ยถูกทางเหรอวะมันถูกทางว่ะ วิ่งไม่ได้ด้วยนะตอนแรกอะ เอาแล้วไงอะ
ปล่อยฉันออกไป
หึ
มีคนอยู่ในนั้นเหรอ ที่นี่อันตราย อันตรายยังไงกัน รอก่อนนะฉันจะลองไปหากุญแจดู
ครับตามนั้นไปหากุญแจครับ น้องก็ยังวิ่งไม่ได้นะตอนนี้ เฮ้ยมาถูกทางเฉยเลยว่ะ งั้นไปทางนี้นะครับละ มาไปอย่างช้าๆช้าๆหน่อย เนี่ย จะจับทำไมเนี่ยรถ ไม่มีอะไรนะครับไปต่อ เอาละเอาละนี่ไง โอ้ยตกใจหมดเลย
นั่น ชื่อฉันนี่
มันก็ใช่ดีครับไปต่อ ตรงนี้มีอะไรอ๋อ โอเค ไปดีครับไปดี เห็นอะไรหลังๆนะแล้วก็ไปแล้ว โอเคได้กุญแจแล้วครับผมตรงนี้กุญแจห้องขังนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ ไปหยิบแล้วก็ไปเลย เราจะขึ้นแล้วจะเหยียบทำไมวะน่ะ
โอเค ฮะ
โอ้ย เอาแล้วไง เริ่มคืบคลานเข้ามาแล้ว
เมือกพวกนี้มันอะไรอะ
ช่างมันก่อนเถอะน้องไปดีกว่าไป ก็ยังวิ่งไม่ได้นะครับอ่ะกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมคราวนี้ก็ไม่เหมือนเดิมละอุ้ยตกใจหมดเลย อ๋อข้างบนมีข้างบนด้วยเว้ย ไป ย้องกว่าเดิมว่ะ
โอ้ น่าขยะแขยง
ย้องกว่าเดิมครับ อ๋อถูกแล้วถูกแล้วทางนี้
ฮะ นั่นเสียงอะไรอะ
ไปไขกุญแจเถอะไป ไปไขกุญแจครับ เข้าไปเลย
อะไรอะ
นั่นไงกระชากมาแล้วครับ
อะไรนะไม่ หยุดนะ ช่วยด้วย ขอบคุณนะขอบคุณมากเมื่อกี้มัน เธอดูเหมือนกับ ฉันเลย เธอเป็นใคร ฉันคือโรส เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ ต้องรีบไปต่อ แต่ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย
คนละเสียงกันเลยว่ะทำดีทำดีครับทำดีครับ คนละเสียงกันเลยแยกง่ายทีนี้ ไอตอนฟังอังกฤษอะผมฟังไม่ออกหรอกเสียงใครเสียงใคร
เดี๋ยวสิ รอก่อน
เสียงสดใสกับเสียงมืดมืดมนหน่อย เอาละ ไปต่อครับไปต่อ มาทางนี้ โอเค นี่แหละ โอ้เธอล่ากไหวได้ไงอะ หรือเราล่ากไม่ไหววะ
ช่วยฉันยกหน่อย
ได้ไป
นี่ เดี๋ยวเธอจะไปไหนนะ
เดี๋ยวมันจะมีถ้าค้างแล้วก็ขอดีเลย์ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยถ้ามันดีเลย์กระตุกกระตุกแบบนี้ขออภัยอะตอน cutscene อะที่มันไม่ sync กันอะเพราะผมจะฟังพากย์ไทยอย่างเดียวนะผมประมาณนั้นนะไป มา โอ้โหโลทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
นั่นไง
บ้าอะไรเนี่ย ยังมีพวกเธออีกและทุกคนหน้าตาเหมือนฉัน เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
คนนี้ตายเลยว่ะ
นี่ได้ยินที่ฉันถามหรือเปล่าอะ โอ้ไม่ มันหายไป ต้องเปิดประตู
เข้าใจแล้วไปหาสวิตช์นะครับผม เข้าไปลึกอีก ตรงนี้ไม่น่าใช่นะไปทางนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปหาสวิตช์ตรงนี้สวิตช์ ใช่หรือเปล่า มุดทางนี้ โอ้โหโลดเต็มไปหมดเลยดูดิ
มีศพเต็มไปหมดเลย
ศพฉันทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> พูดไปแล้วโอ้ยตกใจเว้ย โอ้ย
เรื่องจริงเหรอเนี่ย พระเจ้า
โอ้ยไม่เคยจำเลยว่ะ <laughs> มีศพตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ลืมอีกแล้วเอาโอเคได้มือจากสวิตช์แล้ว ไปทางเดิมไม่ได้ครับต้องไปทางนี้ละ อ๋อฝนตกนะครับตอนนี้ฝนตกนะฝนตกเอาโอเคมา ข้างนอกน่าจะฝนตกนะขออภัยด้วย ที่เดิมครับไปทางนี้ ทางไหนแย่แล้วไปเลย
อะไรนะ
ยังไงอะ ว่าแล้วเชียว โดนดูดเลย เออโดน ดูดหน้าเละหมดเลย นี่ไงเธอมีพลังพิเศษจริงด้วย เอา
เวรเลยพวกมันอยู่ไปทั่วเลย
ไปดิไปดิไปดิ แล้วก็ยุบถ่วงเวลา โอ้ยเสียงอะไรเสียงมากเลยอย่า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 
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เร็วสิเออกว่าจะได้วะ
เป็นไปไม่ได้
โอ้ย วิ่งแล้วอันนี้วิ่งได้วิ่งอะโถเอ้ยได้วิ่ง
พระเจ้าช่วย อะไรอะทางตันเหรอ ไม่ ถอยไปนะ อะไร
มาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอเคมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อะไรเนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก แหมขอบคุณมากที่บอกทางให้วะ อ๋อทางนี้ทางนี้โอเค โอ้ยรอแล้วเว้ย ก็อีธานมาช่วยแหละครับ ถ้าใครทราบนะ บอกแล้วผมไม่มีอะไรหรอกครับ ผมอยากจะฟังพากย์ไทยมันเขาพากย์ดีขนาดไหน เขาสาทำมาขนาดนี้นะครับ โอเคมาถึงแล้ว ที่เราเคยดูกันนะในแฟนเพจนะครับ อันนี้ ในเพจของ Bank Tube Translator นะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดอะ โอ้ดูดิเหมือนมาก
อะไร ใคร
เนี่ยมันจะดีเลยเห็นปะ
แกเป็นใคร โอเค พวกนั้นมันตัวอะไร เกิดอะไรขึ้นที่นี่
เนี่ยทำไม่กระทั่งตรงเนี้ย
ยังไงอะ นี่มันอะไรกัน ฉันอยู่ที่ไหน
โอ้โหมึงตัวหนังสือสวยมากอะ
ไม่จนกว่าฉันจะเอามันออกจากร่างได้ ที่นี่มีคริสตัลที่ช่วยลบล้างเชื้อโม ฉันต้องหามันให้เจอ และจะไม่ไปจนกว่าจะทำได้
ตัวหนังสือสวยมากเลย
นายเป็นใคร เทวดาผู้พิทักษ์ของฉันเหรอ
<laughs>
แล้วนายมีชื่อไหมล่ะ ถ้าเป็นเทวดางั้นก็ต้องชื่อ เกเบรียล ไมเคิล
นี่ไง <laughs> บอกแล้ว
โอเค ไมเคิล เอาไงต่อดี
นี่แหละ เนี่ยโอเคมันเสียงมันดีเลยเห็นปะเอาแล้วผมก็ถึงเวลาแล้วครับผม save นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อใน part ต่อไปนะครับผมกับ Shadow of Rose Resident Evil นะครับผมพากย์ไทยนะครับผม เอาแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมุ้ยโอโซนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมกับเกมเก่า Replay Resident Evil Village Shadow of Rose ครับผมไปแล้วผมเจอใหม่ครับ